อะไรก็ตามที่ทำแล้วมันเกิดประโยชน์กับโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกิดประโยชน์ด้านไหนก็ตามเนี่ยก็คือความฉลาดนะครับ ซึ่งเวลาเราทำอะไรมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์กับคนอื่นกับประโยชน์กับตัวเองนะครับ แกนนี้เป็นแกนประโยชน์กับคนอื่นนะครับ ส่วนแกนตั้งก็เป็นสิ่งที่ทำแล้วเกิดประโยชน์กับตัวเอง คนฉลาดก็คือทำอะไรก็ตามที่มันเกิดประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็ไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นด้วย อันนี้ก็คือคนฉลาดนี่เรียกว่าคนฉลาดนะครับ ส่วนคนอะไรก็ตามที่ทำไปแล้วเกิดประโยชน์กับตัวเอง แต่ไปเกิดผลเสียกับคนอื่นเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าคนโฉดหรือคนเลวอ่ะ อันนี้คือทำอะไรไปแล้ว เกิดประโยชน์กับตัวเอง แต่คนอื่นเสียประโยชน์ อันนี้เป็นพวกคอร์รัปชันนี่คือพวกคนเลว ส่วนคนที่เป็นคนที่ทำอะไรไปแล้ว คนอื่นได้ประโยชน์ แต่ตัวเองแม่งเสียประโยชน์ เป็นคนที่ช่วยไม่ได้จริงๆ เขาเรียกว่าคนที่น่าสมเพชเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็คือคนที่ทำอะไรไปแล้ว ตัวเองก็ไม่เกิดประโยชน์ ส่วนคนอื่นก็เสียประโยชน์ด้วยเนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนโง่ คนโง่คือคนที่ทำอะไรไปแล้ว ตัวเองก็ไม่ได้ประโยชน์ ส่วนคนอื่นแม่งก็ยังเสียประโยชน์ อันนี้คือโง่ แล้วคนโง่เนี่ยจะไม่รู้ตัวเองว่าโง่อยู่ ความชั่วร้ายทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเรา หรือเกิดขึ้นกับโลกนะครับ แม่งเกิดขึ้นจากความหวังดีทั้งนั้นแหละครับ มันเป็นความหวังดีที่ปราศจากปัญญา ไม่มีปัญญากำกับ มันก็เลยทำอะไรโง่ๆลงไปครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีโง่ศาสตร์ครับ